ทรงเมื่ออาเซผมตาหุ่นชาชมเสเฮลมโซโรกัมโปรเอาละครับกับหนึ่งกับสองกับสามนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาใช้ชีวิตใน My Restaurant เหมือนเดิมเลยนะคุณผู้ชมซึ่งอย่างที่เรารู้กันครับถ้ามีคลิปนี้ขึ้นมาก็คือมีคนเข้ามาหาผมใน My Restaurant แล้ววิธีการจอยผมเนี่ยก็ง่ายนิดเดียวเลยถ้าอยากออกคลิปน่ะนะกด follow ผมมาใน Roblox นะครับผมกดตรงนี้นะครับมันจะมีกดกดเอ่อ follow อยู่นะครับไม่ใช่รายงานการละเมิดนะครับน้องๆแล้วก็กดจอยมาได้เลยถ้าเห็นผมอยู่ใน My Restaurant แล้วน้องเข้ามาคุยกับผมแสดงว่าได้ออกคลิปแน่นอนนะครับและใครที่เพิ่งหลงเข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมคลิปใหม่นะครับลงทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาตอนห้าโมงเย็นใครได้เป็นแรกรับไปเลยยี่สิบ Robux สาระสดทุกๆวันอังคารของพฤหัสนะครับผมเวลาตอนหนึ่งทุ่มแจก Robux เหมือนกันเพราะฉะนั้นกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดนะครับผมเอาละความสนุกจากคลิปนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ มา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 รู้ช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีผู้ใช้บริการมากกว่า เจ็ดแสน คนครบวงจรปลอดภัยและสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะว้าวไม่ว่าการเติม Robux แบบ gift card rate สุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันทีและยังมี ไอ ดี ไก่ตันวางจำหน่ายในทุกรูปแบบการันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลยและที่สำคัญมารุช็อปรับกด game pass ซะด้วยตัวอย่างเช่น King Legacy Anime Adventure รวมถึง map สุดดัง bloxfruit โอ้โหสุดยอดเลยนะหอมอย่าลืมนะครับถูกไวชัวร์ต้องมารุช็อปลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ
เออไอไอโบไอโบ
WinRockeR Channel
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรวะ
ไม่มีนะครับพี่
ไม่เป็นไรครับพี่เนี่ยเสื้อผมสวยไหมพี่นะเสื้อผมสวยไหม
เฮ้ย ไม่สวยเก๋าเหรอ
เออ
เฮ้ยเสื้ออะไรวะ
อ้าวผม
เฮ้ย มึงเอาเสื้อโดมินัสมาเขียนให้แก่เลยวะเฮ้ยเสื้อเสื้อ
เสื้อพี่
โมคุมะ
เอาจริงนะพี่ผม เอฟ ซี พี่มาปีนึงแล้วนะ
โม
จริง
ไม่เชื่อโม
ไม่ย่อย
ผม ผมผมเลิกดูช่องพี่ไปปีหนึ่งอ่ะแล้ว
ใช่เหรอแล้วกูต้องดีใจไหม
เฮ้ยพี่มันพี่มันปรับไงอ่ะมันแหลกเกิน
เราใช้เครื่องคิดเลขมันเล่นทำไมวะ
ผมใช้อ่าเรียวเรียวมี่ซีสามพี่เรียวมี่ซีสามไม่ก็ซีหก
โคตรอ่อนอ่ะเอ้ยไม่ใช่โทษโทษเอ้ยช่วยทำอาหาร
คอมผมเจ๊งไปแล้วพี่ไม่รู้เป็นอะไร
ช่วย ช่วยทำอาหารหน่อยดิ
อ่ะช่วยไงอ่ะ
ไม่รู้
พี่ขอขอโต๊ะเก้าอี้ก็ได้อยากได้ของอะพี่อยากได้โต๊ะอะ
ออนวอนดิ
พี่ครับพี่ผมขอโต๊ะด้วยครับพี่ผมไม่มีตังค์จะเติมครับพี่
Trade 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 trade
พี่เรียก เสื้อผมไหมเรียก
นี่เลย เอาอันนี้ไปเลยน้องเอ้ยพี่หล่อไหมน้องเฮ้ยพี่ไม่ได้ซื้อว่ะแป๊บนึงกูออกก่อนกูซื้อของให้มึงแป๊บ shopping time เฮ้ยมึงปิดเพลงดิ
พี่ไอหายไปแล้วพี่ไอหายไปแล้ว
หายอะไรกูเพิ่งพูดเมื่อกี้
นะครับดีกีตาร์ให้ฟังหน่อยครับดีกีตาร์ให้ฟังหน่อยครับ
พี่หล่อไหมน้องพี่หล่อไหมน้อง <laughs> เล่นเกมร้านอาหารอยู่ดีๆดีกีตาร์เฉยเลยนาง
เป็นบุญตาผมนะเนี่ยที่ผมคุยกับพี่เนี่ย
พี่หล่อไหมน้อง
รอครับพี่รอครับรอมากๆ
เฮ้ย
ผมชอบตอนที่พี่แรปให้ผมฟังอ่ะไอ้กับไอ้วินอ่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ที่เดียวปิดไมค์แล้วผมปิด
เฮ้ยเทเทเทอีกรอบนึงน้องเทอีกรอบ
พี่ไอเคยพี่ไอเขาจำพวกเราได้ป่าวะ
จำไม่ได้หรอก
พี่
พี่ครับดีกีตาร์ได้ให้ฟังหน่อยไหมได้ไหมครับ
ตาเนาเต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 า แม่งตบมือให้กูเลยเดี๋ยวกูโซโล่ให้ฟังเต้าตาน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 า
พี่คลิปใหม่พี่สนุกมากเลยคลิปใหม่พี่สนุกมากเลย
ขอบคุณมาก
พี่ขอ ขอขอขอโซโล่บัวลอย
ตานา ตานานา
เออผมกดดีไลค์เออไม่ใช่
ตาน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 า
กดไลค์
ว้าวว้าว
พี่ไอไปแล้วพี่ไอพี่ไอไปแล้วพี่ไอทำอาหาร พี่ไอล้างจานนะ
พี่ไอ้ล้างจานเฮ้ยพวกเองอะรู้ป่าวะว่าตั้งแต่พี่เล่นเกมเนี้ย
เอ๊ะแบบนี้มันมี auto farm เหรอวะมันพี่เขาเดินเดินไปเรื่อยๆเลยวะ
เฮ้ยมึงมึงมึงไม่ได้ยินกูหรือยังไงวะกูพูดกับมึงอยู่เนี่ย
เขาจะพูด พี่พี่เขาจะพูดเหรอพี่พี่ไปพูดแทรกเขาทำไม
เออด่ามันดิน้อง
อ๋อเหรอ ขอโทษ
ไอ้เก
<laughs> เฮ้ยขออีกรอบมึงดิ
ไอ้เกเก้าบาท ปิดไมค์หนีเลยพี่ ปิดไมค์หนีเลย
ใช่พี่ว่ามันกลัวเราเว้ย
ร้องไห้ อยากเล่น
หรือว่ามันค้างจัดจนแบบว่ามันไม่สามารถคุยกับใครได้อีกตลอดกาลตลอดไปอ่ะเราชื่อเล่นชื่ออะไรวะ
ผมอ่ะ
เออ
ผมชื่อวิน คนที่ ตอนที่พี่ไลฟ์สดแล้วพี่ให้พี่เฟิร์นต่อยผมอ่ะ
<laughs> เป็นความสัมพันธ์ที่ดู มีความรักกันอย่างยิ่งนะน้องวิน
แล้วแล้วผมก็กดไปหน้าต่าง Roblox อ่ะ แล้วผมเข้ามาอีกทีผมตายแล้วอ่ะ
แล้วเราเราคิดว่าเราเป็นบ้าไหม
ห้าสิบห้าสิบ
ว้าว
ดราม่าเด็กสิบเอ็ดขโมยเงินแม่ล้านสาม
เนี่ยพี่เด็กคนเนี้ยมันมีตังค์เก็บสองหมื่นนะพี่
เออ
เออตังค์เก็บสองหมื่นนะผมสามร้อย
เออ
พี่พี่พี่คนคนนี้เขาบอกว่าเขาอยากเติม Robux อ่ะอ่ำสามร้อยอ่ะไอ Roblox gift card สามร้อยบาท
เออเติม Roblox ในกลุ่มพี่เลยโอนตังมา
จริงพี่ เราบอกเก็บการ์ดสามร้อยบาท
อ่ะพี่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 ขายโลขาย Robux ในกลุ่มให้เลย
เอาเอา
เก็บตังค์ก่อน ตอนนี้มีร้อยยี่สิบละ
โอเคไม่ขายละ เจ็ดโอเต็ม เอาแปดเอาแปดเอาเต็มแต่ว่ามีระฆังคุณผู้ชมตรงนี้อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ <laughs> โอ้ย แม่กูนอนอยู่ข้างล่างก็ดิเฮ้ยเดี๋ยวพี่จะตั้งชื่อให้เราสองคนโอเคป่ะ
อ่ะ
ครับ
ไอไอโดมินัสอ่ะไอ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 โดมินัสอ่ะ ชื่อไอ้นี่
โดมินัสเก๊เหรอพี่โดมินัสเก๊
ไอโด เออมึงฟังกูดิไอเนี่ยชื่อเล่นมันชื่อชื่อคำส่วนโกโจซาตุมะชื่อ
เก๊ได้
ชื่อโนดถ้าเรามาพร้อมกันเราจะชื่อคำโนดพี่น้องคำโนดโอเคป่ะ
เฮ้ย
โอเคครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไป donate แล้วผมว่าผมชื่อคำเองครับ
ใช่โอเคงั้นเวลาเรามาจอยจอยมาหาพี่ใน My Restaurant เพื่อคุยกับพี่เราจะต้องชื่อคำและโนดโอเคไหม
เอ้ยพี่พี่พี่เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชื่อในเกมก็ได้พี่ว่าโนดเฮ้ย โนด โนด
WKC underscore โนดอะ
เฮ้ย
เออใช่ใช่ใช่ถูกต้อง เดี๋ยวผมจะคำโนดเออถูก
<laughs>
โคตรเฟี้ยวอ่ะเชื่อ
เฮ้ยพี่คิดวันนี้พี่พี่ไลฟ์วันวันไหนมั่งอ่ะพี่ไลฟ์วันไหน
เฮ้ยพวกมึงเดินพวกมึงอยู่กันเป็นที่เป็นทางหน่อยดิกูจะทำอาหาร
ไปได้ครับพี่ผมไปอยู่ตรงโต๊ะอาหารก็ได้มา
อ๋อ พี่ไอไลฟ์วันนี้ไง
ใช่ใช่ใช่อังคารพฤหัสพี่ไลฟ์หนึ่งทุ่มกดกระดิ่งยัง
ไม่แล้วกดแล้วนะทำไมวันอังคารพี่ไม่ไลฟ์บอกเหตุผลมา
เดี๋ยวตรงนี้ต้องเซ็นเซอร์ไว้เลยพี่แบบสเปโซสเปชาสเปโซสเป
แล้วสรุป เรียกมาทำไมพี่
อะไรใครน้องกิ๊กแล้วน้องกิ๊กมาอยู่ตรงนู้นได้ยังไงวะน่ะ
สาม
อะไรอ่ะ
เฮ้ยน้องกิ๊กและเพื่อนเสียงอวบของเขาเฮ้ยหนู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 มีหนูมีเพชรกันไหมพี่อยากได้เพชรอ่ะพี่อยากได้เพชรในเกมเนี้ย
หนูมีเพจอยู่แสนสามอ่ะ
แล้วหนูไปได้ยังไงมาเยอะแยะขนาดนั้นน่ะน้องกิ๊ก
อยากเออ
มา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 เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เอ้ยไอ
น่ารู้
ไอคำคำและโนด เอ่อกรีดกรีดให้พี่ฟังหน่อยดิ <laughs> น้องพิมพ์
ว่าไง
น้องพิมพ์เจอพี่ที่มอไหม
พี่บอกอ่ะ
ก็เจอก็บอกว่าเจอแค่ตอนนั้นน่ะ
เสียงไม่ชิดอ่ะ
หนูแบบเจอพี่ตัวเป็นเลยไหมหรือว่าแค่ในจอ
ตัวเป็นๆต้องเป็นแบบไหนพี่
ล็อกเกอร์แชน
ลอยได้มั้งไม่รู้อ่ะ
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ไม่ดูเหรอ
แมนแมนแมนเฮ้ย
เป็นๆนี่พี่
น้องกิ๊ก
สาว
มีหางมีขี้ปะ
พี่มีสเปรย์ปรีซัมซี่ด้วยเฮ้ยน้องกิ๊กให้พี่แค่นี้เองเหรอ
ก็หนูบอกว่าหนูมีอยู่แสนสาม
เฮ้ยหนูหนูหนูอยากหนูอยากได้อะไรแบบเจ๋งเป้งป่ะที่แบบหนูยังไม่มีที่ร้านอะ
ไม่รู้อ่ะ
หนูเทรดมาหนูเทรดมานี่อันนี้หนูไม่มีที่ร้านแน่นอน
คืออะไร
อ่าเอานี้ไปน้องกิ๊ก
thank you
มันจะมันจะทำ
เสนอ
มันจะทำเงินให้หนูได้เยอะ
เฮ้ยจริงว่า
จริงแต่มันไม่คุ้มหรอกพี่
ดักกี้ดัก
you
หนูโดนพี่บิดแล้วเฮ้ยพวกมึงอยู่กันเป็นที่เป็นทางหน่อยดิวะกูจะทำงาน
เฮ้ยคิดว่าตัวเองเป็นนายเอกนางเอกเหรอวะ
กูแค่จะล้างจานเราไปดิวะ
เสียงพี่ไอ้แบบหลอนหูมากอะติดยันในฝันอะ
ยายผมเป็นเพดานมะเพดานของพี่อ่ะ
แล้วมึงมาติดเพดานร้านกูทำไมทำไมร้านกูมันวุ่นวายจังหวะโอ๊ย
ตาพี่ไม่ได้มาตรฐาน
มึงอะไรไม่ได้มาตรฐานกูอยู่ของกูมาตั้งนาน
ว่าเพดานพี่
พี่น้องคำโนติดกำแพงรอบที่สอง
ร้านพี่ไอ้อะ ร้านพี่ไอ้ไม่ดี
ร้านพี่อยู่ของพี่ดีๆปุ๊บมึงไปอยู่ในหน้าร้านไป
ที่ผมต้องออกใหม่
ไม่แล้วมันจะเข้า
ร้านพี่ไอ้ไร้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ไหมคนมันเต็มเซิร์ฟไหมคนมันเต็มเซิร์ฟไหม
คุณภาพอะ
ลูกค้ากูกินไม่บ่นกันสักคนมึงมาไม่กินสักจานบ่นไม่หยุดน้องพีเอ็มต่อยน้องกิ๊กดิ
แป๊บนึงเดี๋ยวโนด เดี๋ยวโนดมา
มีคนเกาหลีเข้าร้านกู กูขายของให้แวมไพร์แต่มีคนเกาหลีเข้าร้านกู
ซึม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 
เสรียมังตรามังเตรยนี้
เขมรที่นี่ไม่มี
ที่กระเบียงตัวใจตัวตะไรนะ
อะไรให้คุณกิน ผมมีแต่ของให้แวมไพร์กิน
เบียงตัวตะไรนี้
ไม่พี่เพราะหูฟังผมซื้อจาก
เออ
เจ ไอ บี ไง
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ ย
งั้นแสดงว่าเสียงเราไพเราะอยู่แต่ตอนนี้มันแบบว่าดังบ้างเบาบ้างอยู่ไงต้องแบบต้องต้องเป็นสปอนเซอร์ก่อนแล้วเดี๋ยวแบบ
พี่ไอ้พูดได้ไหม เอ้ย มันมันแบบมันเหมือนคุยในโอ่งอะ
ผมจะบูทไมค์
โอ้โห
โอ้ยมันเหมือนคุยในโอ่งอะเอาโอ่งมาครอบตัวอะไรเงี้ย
ดังๆเลย บูทไมค์บูทไมค์
อันนั้นคือสิ่งที่น้องพิมพ์กำลังทำอยู่หรือเปล่าน้องกิ๊ก
อุ้ย แล้วพี่ไอ้ไม่ลองเอาฝาชีครอบหัว
ฝาชีครอบหัวตัดทูบ็อกอ่ะ
พี่ไอ้ตามจริงนะผมว่าพี่ใส่โดมินัสของจริงนั่นแหละไม่ใช่โดมินัสดิวาคิริ
เอ้ย เอ้ย
ใครใส่วอลคิรี่จริง
ไม่ไม่ไม่ผมคิดว่าพี่ใส่วาคิริจริงนะเนี่ย
เราคิดว่าพี่ใส่วอลคิรี่จริงเหรอเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ yes sir
ก็กูใส่ของจริงดิ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนบุญบุญจุ๊บหมดบ๊ายบายตูม